ถ้าคุณต้องรีบใช้คะแนน ielts แต่ไม่แน่ใจว่าแต่ละทักษะเนี่ยควรที่จะเน้นในส่วนไหนยังไง ในคลิปนี้นะคะ เมย์จะมาพูดถึงสิ่งสำคัญของแต่ละทักษะที่จะช่วยให้คุณสามารถทำคะแนน IELTS เจ็ดจุดศูนย์ ได้ภายใน เจ็ด วัน สวัสดีค่ะ ครูเมย์เองนะคะจากสถาบันออนไลน์ fmcp English เมย์คือครูผู้สอนนะคะ คอร์สติว IELTS at Home ซึ่งเป็นคอร์ส IELTS แห่งเดียวที่การันตีผล เจ็ดจุดศูนย์ หรือคืนค่าเรียนให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในคลิปนี้นะคะ เมย์จะมาพูดถึงวิธีการเตรียมตัวเพื่อทำคะแนน IELTS เจ็ดจุดศูนย์ ให้ได้ภายใน เจ็ด วัน สิ่งที่เมย์จะแนะนำในคอร์สเนี่ยจะช่วยให้คุณสามารถทำคะแนนระดับนั้นได้ แต่เมย์บอกก่อนเลยนะคะ ว่าคนที่สามารถทำคะแนน IELTS เจ็ดจุดศูนย์ ได้ภายใน เจ็ด วันเนี่ยนักเรียนจะต้องมีพื้นฐานทักษะทั้งสี่ที่แน่นอยู่แล้ว หมายความว่านักเรียนได้ใช้ทักษะทั้งสี่เป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เมย์จะแนะนำในคลิปนี้จะช่วย boost คะแนนทำให้สามารถคว้า เจ็ด ตามที่ต้องการ แต่ถ้ารู้ตัวว่าตัวเองพื้นฐานน้อย ตัวเองไม่ค่อยได้ใช้ภาษาอังกฤษเท่าไหร่ การทำคะแนน เจ็ด ภายใน เจ็ด วันเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ยากมากเมย์แนะนำว่าจะต้องให้เวลาตัวเองอย่างน้อยนะคะ สองถึงสาม เดือน เพราะว่าจะต้องมีการปรับพื้นฐาน ฝึกเขียนประโยค ฝึกฟังทุกอย่างเนี่ยก่อนที่จะเริ่มเข้าติว IELTS ด้วยซ้ำไป แต่ถ้าคุณมีพื้นฐานดีแล้วนะคะ ต้องการแค่อัพคะแนน หรือต้องการที่จะมีเทคนิค มีแนวทางในการทำคะแนน เจ็ด เนี่ย ฟังต่อได้เลยค่ะมาดูทักษะแรกนะคะ นั่นก็คือ listening skills ในเมื่อนักเรียนมีพื้นฐานการฟังที่ดีแล้ว ก็คือฟังพวกหนัง ฟังเพลง ฟังคนต่างชาติพูดแล้วเข้าใจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สิ่งที่จะช่วยได้นะ ก็คือให้เข้าใจว่าแนวข้อสอบของ IELTS Speaking เนี่ย การถามของโจทย์และการเรียงของอาบทพูดเนี่ย เขาจะเรียงตามกันมาเลยนะคะ หมายความว่าน้อยครั้งนักที่จะมีการก้าวกระโดดเวลาที่บทพูดพูดถึงส่วนไหน คำถามหรือคำตอบของส่วนนั้นเนี่ยก็อยู่ที่เดียวกัน ดังนั้นเวลาที่นักเรียนทำข้อสอบนะคะ ให้มองโจทย์แล้วคอยฟังได้เลยนะ แล้วก็ฟังไปทำไปฟังไปตอบไปนะคะ การทำแบบนี้จะสามารถจับคำที่นักเรียนต้องการได้ง่ายขึ้น แล้วก็ถ้าในกรณีที่มันมีการก้าวกระโดดจริงๆ แล้วจับคำไม่ได้เนี่ยก็ปล่อยมันไปค่ะ เพราะว่าคะแนน เจ็ดจุดศูนย์ ที่ต้องการเนี่ยมันผิดได้เยอะนะคะ อย่าไปกังวลกับมัน เลือกคำตอบที่ตัวเองคิดว่าน่าจะเป็นไปได้เนี่ย แล้วก็เขียนลง แล้วก็จบ ส่วน reading section นะคะ จะมี passage ที่ยาวมากๆ เมย์แนะนำนะเพื่อการประหยัดเวลานะคะ เพื่อที่นักเรียนสามารถที่จะหาคำตอบได้เร็วเนี่ย โดยที่ไม่ต้องอ่านทุกอย่างเนี่ย ก็คือก่อนที่จะอ่านโจทย์ ให้ไปดูย่อหน้าของแต่ละย่อหน้านะคะ ว่ามี main idea อะไรบ้าง สาเหตุเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเวลาที่เรารู้ว่าย่อหน้านี้พูดถึงเรื่องอะไร ย่อหน้านี้พูดถึงเรื่องอะไรทำให้เวลาที่เราอ่านโจทย์เนี่ย เราจะรู้ทันทีเลยว่าเราต้องไปย่อหน้าไหน ไม่ใช่เอะอะก็ไปแต่ย่อหน้าแรกนะคะ เพราะว่าการอ่านทุกอย่างเริ่มตั้งแต่ย่อหน้าแรกจนกระทั่งย่อหน้าสุดท้ายเนี่ย มันเสียเวลาและนักเรียนจะทำไม่ทันอย่างแน่นอน หา main idea นะคะ ซึ่งมักจะเป็นไม่ประโยคแรกหรือประโยคสุดท้ายของย่อหน้า แล้วก็ทำความเข้าใจว่าแต่ละย่อหน้าเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องอะไร พอเสร็จแล้วนะคะ มาดูโจทย์เลย การทำแบบเนี้ยไม่เสียเวลาหรอกนะคะ ถ้าการเสียเวลาเนี่ยก็คือการอ่านโจทย์แล้วไปอ่านทุกอย่างในย่อหน้าแรกเรียงลงมา นั่นแหละคือการเสียเวลาที่แท้จริง เรามาพูดถึง IELTS Speaking Test กันบ้าง ซึ่งเป็นการสอบที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ ของทั้ง สี่ ทักษะ เพราะว่าในเมื่อนักเรียนมีพื้นฐานดีแล้วเนี่ยแสดงว่าการพูดภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ ก็คือสามารถสื่อสารได้ เวลาไปสอบเนี่ยนะสิ่งที่จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยทำคะแนนได้ดีเนี่ยก็คือทำตัวให้เป็นธรรมชาติมากที่สุด อย่าเกรง อย่าคิดว่าจะต้องใช้คำศัพท์ใหญ่ๆ จะต้องพูดเหมือนเอ่อนักปรัชญา นักพูดจาก TED Talks หรืออาจารย์ที่มหาลัยที่ไหนไม่ใช่เลยค่ะ คนที่พูดเก่งแต่ทำคะแนนในส่วนตรงนี้ได้น้อยเนี่ยเป็นเพราะว่าตัวเองสร้างความกดดันที่ไม่จำเป็นให้กับตัวเองนะคะทำให้รู้สึกประหม่าแล้วก็คิดคำตอบไม่ออก เวลาเดินเข้าไปเนี่ยนะคะต้องต้องบอกตัวเองว่าตัวเองเนี่ยมีพื้นฐานในการพูดภาษาอังกฤษได้ตัวเองสื่อสารได้ ดังนั้นเนี่ยให้เข้าไปสอบเหมือนกับพูดกับเพื่อนคนหนึ่ง ไม่ใช่พูดกับ teacher คนไหนหรือพูดกับอะไรขอให้ทำตัวให้สบายนะคะ แล้วการทำตัวให้สบายเนี่ยจะทำให้ไอเดียจะทำให้เรานึกถึงสถานการณ์ต่างๆ และคำศัพท์ต่างๆ ที่จะสามารถใช้ในการพูด ในการอธิบายรายละเอียด ที่จะทำให้เราสามารถได้คะแนนสูงๆ ตามที่เราต้องการได้ และสุดท้ายนะคะ เมย์เก็บทักษะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไว้ท้ายสุดนั่นก็คือทักษะ writing test นั่นเองนะคะ writing เนี่ยไม่ว่าพื้นฐานอยู่ตรงไหนนะคะ ก็นักเรียนส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาในส่วนของตรงนี้ แต่อย่าลืมนะคะว่าคะแนนที่ตัวเองต้องการเนี่ยผิดได้เยอะนะคะ เมย์ต้องเน้นตรงนี้ไว้ เพราะว่านักเรียนทุกคนคิดว่าทุกอย่างจะต้อง perfect ถึงจะสามารถทำคะแนนระดับ เจ็ด ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เลยค่ะ แม้กระทั่ง แปด เก้า ก็ยังผิดได้เยอะ ประกาศอันดับแรกเลยนะคะ นั่นก็คือการวางแผนก่อนเขียน การวางแผนก่อนเขียนคืออะไร คือการที่เราเขียนเป็นย่อหน้า อย่างเช่น task สองเนี่ย นะคะ พอเราอ่านโจทย์เนี่ย เราก็จะตีมาเลยว่า โอเค มันจะมี introduction มี body กี่ paragraph แต่ละย่อหน้าแต่ละ paragraph เนี่ย เราจะพูดถึงอะไรบ้าง แล้วก็เขียน main idea ของแต่ละย่อหน้าไว้ แล้วก็ conclusion จะสรุปยังไง เพราะการที่เราวางแผนก่อนเขียนเนี่ย จะทำให้เรามีแนวทางนะคะ ในการเขียนอย่างมีรูปแบบ มีขั้นตอนเป็นระบบทำให้คนที่มาอ่าน essay ของเราเนี่ยสามารถให้คะแนนได้ง่ายนะคะทำให้ทำให้เขาเข้าใจง่ายๆ และเวลาที่เราเขียนอธิบายเกี่ยวกับ main idea นั้นเนี่ย มันก็อยู่และจบที่ตรงนั้น ไม่ใช่มันมาถึงย่อหน้าที่สอง ย่อหน้าที่สาม วกไปวนมาอยู่อย่างนั้น ซึ่งมันทำให้ดูเหมือนว่ามันมีคำเยอะๆนะคะ แต่จริงๆแล้วในเนื้อหาซับซ้อนอ่านยาก และสุดท้ายก็จะทำคะแนนที่ตัวเองต้องการได้ค่อนข้างยากมากๆเลยนะ การที่วางแผนตั้งแต่แรกนะคะ จะทำให้นักเรียนสามารถที่จะเขียนได้อย่างมีระบบ และให้ตัวเองเนี่ยไม่สับสน และให้คนที่ตรวจไม่สับสนอีกด้วย เมย์อยากให้คุณเอาหลักการสำคัญนะคะ ที่เมย์เพิ่งบอกไปเนี่ยของแต่ละทักษะเนี่ยไปใช้ประกอบในการทำข้อสอบ IELTS ในครั้งหน้า เพราะอย่างที่บอกนะคะว่าการทำคะแนน IELTS เจ็ด ภายใน เจ็ด วันเนี่ย นักเรียนจะต้องมีพื้นฐานทักษะทั้ง สี่ ที่ค่อนข้างแน่นพอสมควรถึงจะสามารถทำได้ ถ้าตัวเองใช้ทักษะทั้ง สี่ บ่อยทุกๆวันเนี่ยนักเรียนสามารถที่จะเอาสิ่งที่เมย์สอนในวันเนี้ยเอาไปใช้แล้วก็จะสามารถอัพคะแนนตามที่ตัวเองต้องการได้เลย แต่ถ้าตัวเองมีพื้นฐานน้อย มาปรับพื้นฐานกันก่อนดีกว่าค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดยังดื้อรั้นนะคะ พยายามที่จะไปสอบอยู่อย่างเงี้ย มันจะทำให้นักเรียนเสียค่าสอบเยอะมากนะคะ แล้วก็คะแนนก็ไม่เพิ่มขึ้นเลย รูปแบบการติวของคนที่มีพื้นฐานน้อยเนี่ยจะแตกต่างกับคนที่มีพื้นฐานที่แน่นแล้ว ถ้ามีคำถามนะคะ หรือต้องการคำแนะนำใดๆเนี่ยสามารถที่จะมาถามเมย์ได้ทางในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ถ้างั้นฝากตรงนี้ไว้ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ